การรบกวนสมดุลด้วยความเข้มข้นออกข้อสอบเยอะมากน้องๆ ก่อนรับชมวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัปตันด้วยนะครับ แต่ถ้าน้องไม่อยากพลาดความรู้อื่นๆเพิ่มเติม น้องสามารถติดตามได้ที่ IG เคมี K หรือ Facebook เคมี K นั่นเอง ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขกับการรับชมวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาลุยกันต่อนะครับในเรื่องของการรบกวนสมดุลด้วยความเข้มข้นนะครับ ซึ่งบทนี้นะครับเป็นบทที่ยอดฮิตมากๆ แล้วก็เป็นบทที่ชอบออกข้อสอบไม่ว่าจะเป็น PAT 2 9วิชาสามัญหรือแม้แต่ครูในโรงเรียนก็ชอบออกนะ นะครับ เพราะฉะนั้นน้องต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ยากเกินความสามารถของน้องๆแน่นอน โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงการรบกวนสมดุลปัจจัยแรกนะครับคือเรื่องของความเข้มข้นนั่นเอง จริงๆแล้วก็จะมีในเรื่องของอุณหภูมิและความดันนะฮะ แต่วันนี้พี่กัปตันขออนุญาตพูดแค่1ปัจจัยนะครับ ก็คือเรื่องของความเข้มข้นนั่นเองนะครับ โดยการรบกวนของความเข้มข้นนะฮะมีหลักการนะครับคือง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวน้องลองดูสมการเนาะ มันก็จะมีสารตั้งต้น แล้วก็ผลิตภัณฑ์ถูกไหมมีสารตั้งต้นผลิตภัณฑ์สารตั้งต้นผลิตภัณฑ์ ทีนี้หลักการในการดำเนินไปของปฏิกิริยาเนี่ย คือเราต้องรู้ให้ได้ก่อนเว้ยว่า เอ้ย ปฏิกิริยาเนี่ยมันจะเดินไปทางซ้าย หรือปฏิกิริยาเนี่ยมันจะเดินไปทางขวา คือเราต้องเข้าใจ concept ตรงนี้ก่อน เราถึงจะรู้ว่า เอ้ย การรบกวนสมดุลด้วยความเข้มข้นเนี่ยมันจะต้องไปในลักษณะประมาณไหนหรือประเภทอย่างไงนะครับ โดย concept ของการรบกวนด้วยความเข้มข้นของเรานั้นนะฮะจำไว้ว่าถ้าสมมติว่าเราเติมสาร A ลงไปในระบบ หรือเติมสารตั้งต้นลงไปในระบบ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าพอเติมสารตั้งต้นมาในระบบมันก็จะเอ่อล้นไปอีกทางหนึ่งดังนั้นพอเติมสาร A ปุ๊บสาร A ก็จะไหลไปทางสาร C และสาร B ดังนั้นการเติมสาร A อ่ะเดี๋ยวเราจดเนาะเราจดเอาไว้นะฮะดังนั้นการเติมสาร A ลงไปในระบบก็จะทำให้สมดุลของเราเนี่ยเลื่อนไปด้านหน้า แต่ในขณะเดียวกันนะฮะ ถ้าสมมติพี่กลับกัน พี่เติมสาร C เข้าไปในระบบก็คือเติมสาร C มาทางด้านนี้พอเติมสาร C เข้าไปในระบบด้านล่างผลิตภัณฑ์มันก็ feeling เดียวกันคือเอ่อล้นถูกต้องไหมพอมันเอ่อล้นปุ๊บมันก็จะตีย้อนกลับมาทางด้านซ้ายมือตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าพี่เติมสาร C ลงไปในระบบ ระบบก็จะทำการย้อนกลับนั่นเองนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าพี่แกล้งระบบสมดุลนะครับ บางทีพี่ก็สามารถแกล้งได้สมมติพี่ทำการดึง B ออกจากระบบไว้ง่ายนะ คือดึงฝั่งของสารตั้งต้นออกจากระบบ พอเราดึงฝั่งสารตั้งต้นของจะออกจากระบบ ฝั่งสารตั้งต้นมันก็จะน้อยถูกต้องปะดังนั้นมันก็จะได้รับการสนับสนุนจาก C และ D หรือเป็นที่เป็นผลิตภัณฑ์ มันก็จะ มาเติมเต็มตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เราลด B ลงไปในระบบเนี่ยก็จะทำให้การดำเนินไปของปฏิกิริยาเนี่ยเป็นไงฮะย้อนกลับนั่นเอง เพราะว่ามันจะต้องมาสนับสนุนทางด้านฝั่งซ้ายนะครับโอเคไหมเพราะนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วน้องดูคลิปวิดีโอตัวนี้อยู่นะฮะเราลองมาทำปัญญาเชาปัญญาโชโชเชาเชานั่นแหละลองตอบคำถามพี่หน่อยนะฮะลองคอมเมนต์ลงมาข้างล่างนะฮะเรียนที่ดีการเรียนที่ดีคือการที่ต้องคอมเมนต์นะฮะน้องคิดว่าถ้าสมมติว่าพี่ทำการเติม B ลงไปในระบบน้องคิดว่าสมดุลพี่จะไปทางไหนไปด้านหน้าหรือไปด้านหลังพี่จะไม่เฉลยนะคะให้น้องคอมเมนต์ก่อนมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพี่เฉลยใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นก็เติม B ลงไปในระบบสมดุลจะไปทางหน้าหรือไปทางหลังลองคอมเมนต์มานะครับต่อมานะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างโจทย์กันจริงๆดีกว่าอันนี้คือเป็นหลักการนะเมื่อกี้นี้เป็นหลักการให้น้องๆลองกับระบบของตัวเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างโจทย์กันจริงๆนะฮะเขาบอกว่าการรบกวนสมดุลเขาบอกว่าเติมคาร์บอนมอนอกไซด์ลงไปในระบบแน่นอนว่าสมการนี้อยู่ในระบบสภาวะสมดุลเพราะว่ามีเครื่องหมายไปและกลับถูกต้องไหมถ้าเราเติมคาร์บอนมอนอกไซด์ลงไปในระบบแน่นอนว่าสมดุลจะต้องเลื่อนไปข้างหน้าเพราะว่าเป็นการเติมฝั่งของผลิตภัณฑ์สมดุลก็จะเลื่อนไปข้างหน้าแต่ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าถ้าเขาลดหรือดึงตัว Cl2 ออกเขาบอกว่าเอ้ยถ้าฉันดึงตัว Cl2 ออกสมดุลจะเลื่อนไปทางไหนแน่นอนว่าสมดุลก็จะต้องเลื่อนย้อนกลับเพราะอะไรการที่สมดุลเลื่อนย้อนกลับมันมีเหตุผลเพราะว่ามันเหมือนดึงฝั่งสารตั้งต้นตรงนี้ออกไอตัวฝั่งขวามือก็จะต้องล้นมาสมทบทางนี้ถูกต้องไหมดังนั้นสมดุลก็จะเลื่อนย้อนกลับนั่นเองต่อมาครับเขาลดตัว COCl2 ก็คือดึงฝั่งของผลิตภัณฑ์ออกพอดึงฝั่งของผลิตภัณฑ์ออกแน่นอนว่ามันก็จะมีการส่วนเสริมเข้ามาถูกต้องไหมมันก็จะเสริมเข้ามาทางฝั่งผลิตภัณฑ์ก็คือทำให้สมดุลของเราเนี่ยไปข้างหน้าเป็นไงยากไหมไม่ได้ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นลองค่อยๆทำดูนะครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์ข้อนี้ดูข้อนี้ดีนะครับอ่ะข้อนี้เขาให้สมดุลอะไรมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็บอกว่าการรบกวนสมดุลเป็นตามนี้ข้อที่1เติม FeNO3 ลงไปในระบบนะครับแน่นอนว่าการที่เติม FeNO3 ลงไปในระบบเนี่ยไอตัว NO3 ตัวนี้ครับมันมีคุณสมบัติที่มันสามารถละลายน้ำได้อยู่แล้วดังนั้นพอมันเติมไปในระบบปุ๊บมันก็จะเกิดการแตกตัวเป็นไอออนเกิดขึ้นก็คือแตกตัวเป็น Fe3 บวกกับ NO3 ลบอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการแตกตัวพอมันแตกตัวปุ๊บน้องจะเห็นเลยว่าอ๋อ โจทย์ข้อนี้มันเป็นการเติม Fe3 บวกเห็นปะคือมันไม่ได้ให้มาตรงๆเหมือนแบบบ้านๆเหมือนกับอีตัวนี้เข้าใจปะเหมือนกับอีตัวนี้มันไม่ได้ให้มาบ้านๆเหมือนอันนี้แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการให้แบบให้ Fe3 บวกเข้ามาในระบบพอมันให้ Fe3 บวกเข้ามาในระบบเสร็จปุ๊บเติมเหมือนเติมฝั่งของสารตั้งต้นถูกต้องปะพอมันเป็น feeling เหมือนเติมของฝั่งสารตั้งต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะทำให้สมดุลเนี่ยเราเลื่อนไปทางข้างหน้านะฮะในขณะเดียวกัน FeCl2 ก็ละลายน้ำได้มันก็จะกลายเป็นอะไร Fe2 บวกก็ข้อนี้ก็คือเหมือนพูดว่าคุณเติม Fe2 บวกลงไปในระบบนะพอเติมไปปุ๊บก็เกิดการปฏิกิริยาย้อนกลับนะครับโอเคปะเพราะนั้นเรื่องย้อนกลับไปข้างหน้าน้องต้องดูดีๆต่อไปเป็นโพแทสเซียมไอโอไดด์พอมันละลายน้ำก็คือเป็น K บวกกับไอโอดีนลบแสดงว่าข้อนี้เหมือนเติมไอโอดีนลบลงไปในระบบถ้าเติมไอโอดีนลบลงไปในระบบปุ๊บสมดุลก็จะเลื่อนไปทางไหนลูกก็จะเลื่อนไปข้างหน้านั่นเองเพราะว่าการเติมไอโอดีนมันเป็นการเติมสารตั้งต้นมันก็จะเลื่อนไปข้างหน้าและข้อที่4เป็นข้อที่ดีมากแล้วชอบที่แบบ แกงอ่ะเป็นข้อที่แกงคนบ่อยมากแล้วก็แกงคนเยอะมากก็คือข้อที่ 4เขาบอกว่าเติม silver chloride ลงไปในระบบ หลายคนก็จะบอกว่าเอ้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับสมดุลหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่ามันยังไงหรือมันจะยังไงยังไงยังไงคือการเติม silver chloride ลงไปในระบบบางคนก็จะคิดลึกบอกว่างั้นตัว silver บวกนะครับกับคลอไรด์ลบก็จะแตกตัวกันออกมา หลังจากนั้นเรามีกฎอยู่ว่า silver mercury lead จับหมู่7ตกตะกอนแสดงว่า silver บวกตัวนี้จะไปดึงตัวไอโอดีนลบตัวนี้ออกมา แล้วทำให้สมดุลเนี่ยเกิดการย้อนกลับ นะฮะตบมือ ยอดเยี่ยมนะฮะน้องเก่งมากนะฮะแต่น้องพลาดไปอะไรไปนิดนึงครับถ้าน้องคิดแบบนี้น้องเก่งถูกต้องแล้วแต่น้องเห็นไหมว่าก่อนหน้านี้ตัว silver ของเราอ่ะมันก็จับกับหมู่7อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามันจับกับหมู่7อยู่แล้วแสดงว่าก่อนหน้านี้มันก็เป็นตะกอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นตะกอนอยู่แล้วเหมือนเราโยนตะกอนลงไปในน้ำอ่ะมันจะไปแตกตัวให้ไปจับอย่างอื่นปะไม่แตกเพราะว่ามันเป็นเหมือนก้อนหินอย่างหนึ่งเข้าใจปะเพราะฉะนั้นตัว silver chloride เนี่ยจริงๆแล้วถ้าวิเคราะห์น้องก็จะวิเคราะห์ได้ถูกต้องนะอันนี้ถือว่าถูกต้องแต่น้องก็ต้องเข้าใจ concept ก่อนว่า silver chloride มันเป็นตะกอนโยนไปมันก็ไม่ละลายน้ำดังนั้นตัวเนี้ยมันก็เลยผิดดังนั้นเราก็เลยต้องตอบว่า silver chloride ไม่ได้มีการส่งผลอะไรกับสมดุลของเรา get feel ไหมเพราะฉะนั้นนะฮะก็จะเป็นโจทย์คร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของสมดุลเคมีนะครับในเรื่องของการรบกวนสมดุลเรื่องความเข้มข้นน้องไปทำความเข้าใจว่าเอ้ยเติมฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นเติมฝั่งนั้นมาฝั่งนี้ดึงฝั่งนี้มาฝั่งนู้นคือลองไปทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนแล้วน้องจะเก่งขึ้นแน่นอนนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัปตันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คำตอบที่ตัวเองตอบไว้ข้างล่างด้วยนะครับแล้วไว้เดี๋ยวเราพบกันใน EP หน้าพี่กัปตันจะพยายามทำเป็น วิดีโอสั้นๆอย่างเงี้ยให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้เคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆ เปิดใจนะคะแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบายคอร์สเรียนเคมีออนไลน์ของพี่กัปตันอัปเดตใหม่ 2021 Chemistry Course Online Class น้องจะสามารถเข้าใจเคมี สอบเคมีได้คะแนนดีขึ้น เข้าใจเนื้อหาที่ตัวเองกำลังเรียนอยู่ และสามารถใช้ต่อยอดสอบสนามใหญ่ๆ ได้อีกมหาศาล และที่สำคัญพี่กัปตันอัปเดตข้อสอบใหม่ปี 63 ปี 64
ท่านบอยพี่ชาน โอเคนะ P2 V2 ส่วนด้วย T2 เขาต้องการสมการนี้ใช่ปะพี่จะดูแล้วว่าพี่ต้องการใครพี่ต้องการใครต้องส่วนด้วย K1 ตรงปะเร็วปะ
เน้นเรียนสนุกเข้าใจมากกว่าท่องจำ
มันจะมีเรื่องเล่าแล้วก็มีทริคต่างๆนะครับในการจำครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถทำโจทย์แล้วก็เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นครับ
พี่กัปตันสอนแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ บอกเทคนิคต่างๆ เนื้อหานี่แน่นมากๆ
พี่กัปตันอะเทคนิคการสอนดีสอนแบบแซ่บแล้วก็แบบพลังเหลือล้น
คนไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้
คือตอนม.4 อะเราได้เกรด2แล้วแบบเรามาเรียนตอนม.5 เทอม2คือเราได้เกรด4เลยนะคะทุกคน
จากเด็กคนหนึ่งที่ได้เกรด 2.5 กลับกลายมาได้เกรดเคมีเกรด 4 ค่ะ มันเป็นอะไรที่เราภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ
แถมทุกคอร์สได้รับหนังสือฟรีส่งตรงถึงหน้าบ้าน หากใครสนใจทักแชทสอบถามโปรโมชั่นกับแอดมินได้เลย รับรองเรียนสนุกคะแนนปังปุริเย่แน่นอน เคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆเปิดใจ